เพื่อประโยชน์ เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชั่วโมงนี้ เราต้องมีความหวัง แม้ต้องเจออะไรที่ดูยุ่งยากลำบากเท่าไร อยากให้เธอสู้ทน ชั่วโมงนี้
เป็นวันดี
เธอก็เป็นอย่างฉัน เราก็เจออะไรที่มันคล้ายกัน จึงอยากให้เธอ อย่าไปได้นึกกลัว แต่เราต้องสู้ด้วยบุญ เหมือนในสมัยอย่างพุทธกาล มาร่วมทอดผ้าป่ากัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีในปีใหม่ ในวันต้นเดือนมกรา มาทอดผ้าป่า ธรรมชาติ อยากจะรวยจะรวยไหม ดีไหมรีบเปิดใจมารับกอง และบุญนี้ จะช่วยเราให้สมหวัง
ตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุ
ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกอย่าง พบเจอสิ่งที่ดี มีสุขทุกคืนวัน ถึงฉันและเธอ ตราบจนถึงที่สุดทาง
เปล่าหรือว่าอะไรยังไงอะครับ
อ๋อ ก็จะชวนไปวัดน่ะค่ะ ที่มานี่ก็มีไปกันบ้างแล้วก็มีค่ะ
อืม
ที่ยังไม่ไปก็มีค่ะ นาน ๆ ไปก็มีค่ะ <chuckles> แต่นี่คงจะไปกันบ่อย
อื ม
ๆ มั้งคะ
แล้วอนาคตล่ะครับจะมาจะนิมนต์พระมาทำบุญเรื่อยๆหรือเปล่าครับ
ก็คิดว่าค่ะ ก็คิดว่าเพื่อน ๆ คงจะ ใคร อาจจะเปลี่ยนกันนิมนต์มาน่ะค่ะ
อืมครับ